เราก็มาเช็คอินที่โรงแรมโอโซ่นะคะ เราเช็คอินเสร็จแล้วเนาะเขาก็จะให้ บัตรมาสามใบนะคะ เรานอนห้อง Family นะคะ เขาจะให้บัตรมาสามใบแบบนี้ เป็น welcome drink นะคะสี่ที่ไอศครีมสี่ที่ แล้วก็แอลกอฮอล์สี่ที่ ใช้ได้วันแรกนะคะ แต่ว่าใช้ได้วันแรกวันเดียว แต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยใช้ได้ทั้งสองวันเลย ชื่นใจ อากาศร้อนมากเลยนะคะ แต่ก็ดีมากที่ฝนไม่ตก ตอนนี้เราปล่อยให้ลิงเล่นน้ำอยู่ทางข้างหลังนะคะ มีเมี่ยงคำให้ฟรีด้วยนะคะ มากับเซ็ต welcome drink นะคะ ดูดิ น่ากินมากเลยอะแบบว่า หรูหราหมาเห่านะคะ อันนี้อะไรอะส้มโอ แล้วก็เขาก็แบบทำมาเป็นคำๆให้ด้วยนะ แล้วก็มีใบแยกมาให้เราทำเอง เดี๋ยวลองชิมดู นี่ใส่น้ำหน่อย เจ๋งนะคะ ปกติแล้วว่าเวลาเราไปโรงแรมไหนก็จะได้แต่ welcome drink แต่อันเนี้ยมีพิเศษมีเมี่ยงคำให้ด้วย อืม อร่อย อร่อยเลย ชอบกินเมี่ยงคำ อืม อืม อร่อย มาที่นี่แบบอุดมสมบูรณ์มาก ข้างหลังมีต้นกล้วยด้วย แล้วก็มี มีแบบกล้วยสุกด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปถามเขาดูว่า เขาให้กินเปล่า
คืนที่ห้าที่หกนะคะ เราก็จะย้ายมานอนที่โรงแรมโอโซ่นะคะ เนี่ยเปิดประตูเข้ามานะ ก็ด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ ไม่มีอ่างนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง Family นะคะ เนี่ยห้องน้ำใหม่มากค่ะ พื้นก็ยังขาวสะอาดอะไรหมดเลย โรงแรมนี้เปิดมาได้หกเดือนนะคะ ถ้าไม่รวมติดโควิดเนาะ เป็นโรงแรมใหม่มากค่ะ เป็นเครือของอมรีนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็น เตียงนอน king size ชอบมากที่สุดเลยก็คือทีวีแบบว่า save พื้นที่ใช้สอยมากเลยนะคะ อย่างเงี้ย เราตื่นเต้นไปคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยชอบอะดูแบบเจ๋งดี มัน save พื้นที่ได้เยอะนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเนาะ สองคืนเรานอน สองพันเก้าร้อย ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาก็จัดโปรเนาะ ก็จะมีเห็นมีโปร เก้าเก้าเก้า แต่ว่าต้องนอนสองคืน แล้วก็ได้เล่นเซิร์ฟฟรีหนึ่งชั่วโมง มีครูสอนด้วย เออ แต่ว่าก็จะเป็นห้องเนี้ย ห้องเดียว แล้วก็ถัดมา นี่ เป็นประตู เป็นประตูปิดนะคะ ระหว่างสองห้องเนาะ ห้องนี้ก็จะเป็น ห้องนี้ห้องนี้ก็จะเป็นเตียงสองชั้นนะคะ นี่ หลับสลบไปแล้วค่ะ นี่ ลูกชายคนเล็กจะนอนข้างล่างนะคะ ส่วนคนโตก็ นอนข้างบนนะคะ ชอบมากเลยค่ะ กับห้องนี้ ตอนเข้ามาเช็คอินอ่ะ พนักงานน่ารักมากเลย ลูกชายคนเล็กอะเขางอแงใช่ไหมเออแล้วพนักงานเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่งอแงนะ พี่อยากจะให้ปลาหมึกตัวหนึ่งนะปลาหมึกตัวเนี้ยมันมีอยู่ในสระด้วยเออชอบปลาหมึกสีอะไร มีสีชมพู สีฟ้า สีเขียวอ่าแล้วน้องก็บอกว่าชอบสีเขียว พี่ก็บอกว่าถ้าได้แล้วอ่ะอย่าลืมไปดูที่สระด้วยนะ ที่สระก็มีปลาหมึกตัวสีชมพูตัวใหญ่ ๆ เลยขอให้มาสองตัวนะคะ ให้พี่ชายตัวหนึ่งแล้วก็ให้น้องตัวหนึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ service ดีมากๆเลยนะคะ นอนกอดเลยค่ะ ชอบมากบอกว่าพรุ่งนี้จะเอาพี่ปลาหมึกไปเล่นน้ำด้วย ไปกินข้าวเช้ากัน
เปิดแล้วนะ
เปิดเลยค่ะ
ได้มันมีที่
อ่ะยืนตรง
แล้วมีที่อื่นเหรอ ฮะ ไม่ ที่
อ่ะออกมาครับไป อุ้ย มีกิ้งกือด้วยอย่าดูดิเต็มเลยอ่ะ เห็นไหมกิ้งกือลูกกิ้งกือตัวจิ๋ว ไปลูกอ่ะ
จะดูหน้าไหมอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
อยากไปเที่ยวอ่ะ อย่าเอาปลาหมึกค่อยๆเอา
อ๋อ
มา
ปลาหมึกอยู่ที่ห้องลูก
เขาค่อยเอามา
อ่าปลาหมึกนอนอยู่ปลาหมึกยังไม่ตื่นเลย
จะมาต่อปลาหมึกนะ
รักมากเลยนะคะปลาหมึกโอโซ่ค่ะ
แม่ไม่หยิบปลาหมึกนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงปอแมงปอไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ่าแมงปอหายไปแล้ว
แม่ นั่นไงปลาหมึกตัวใหญ่
อ๋อแล้วแล้วปลาหมึกเฮียก้าไปไหนแล้ว คนน้อยเนาะ วันเสาร์ สวัสดีค่ะ
หมอปลาเนี้ย
อ๋อปลาหมึกปลา
เอาเอาหมอปลานี้นะ
ปิ้งด้วยไหมครับ
แม่ปี้
เอาปิ้งด้วย กินสองอันเลย อามากันมารอเอานะ
อย่าดู
อันนี้อีกอันหนึ่งเหรอ
ใช่
กินหมดนะ
จะมีเมนูอยู่บนโต๊ะนะคะสั่งเพิ่มได้
อ๋อ ครับโอเค
อ๋อเป็น à la carte เหรอคะ
à la carte บุฟเฟ่ค่ะแต่ตรงนี้คือหยิบได้หมดปกติจะมีเมนู main นะคะเมนูหลัก
อ๋อโอเคครับ เฮ้ยมันเหนียวจะมันเหนียว
เดี๋ยวหาตาไป
เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> กินของกันกันปะ
เดี๋ยวให้ใครก็ต้องแบบตาด้วยนะ ตาด้วยแหละตัวหลังพวกมันมีก้าวแบบนี้นะ แต่แต่แบบมาไปไปแล้ว แล้ว แล้ว
อันนี้จิ้ม จิ้มนี่น้ำผึ้งไซรัป
เนี่ย อิ่มอ่ะ
โอ้ยเราได้แล้ว นี่พี่ของมาให้แล้วลูกขอบคุณครับ
เจอขมับมาเอียด
กินได้ไหม อาหารเช้าที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบ à la carte นะคะแล้วก็มีให้ตักก็จะเป็นพวกสลัดขนมปังแล้วก็ปิ้งเองอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำไปเอาที่ข้างในนะคะแต่ว่าเนี้ยก็จะสั่งเป็น à la carte หมดเลยเฉพาะช่วงนี้นะคะเพราะว่าเป็นโควิดเนอะเขาก็เลยแบบว่า ลูกค้ามาน้อยก็เลยเป็น à la carte นะคะถ้าลูกค้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยข้างในก็จะจัดเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะแล้วก็เป็น à la carte เนี่ยเลือกได้เยอะนะคะแบบว่าต่อคนเนี่ยสามเมนูคือมาแต่ละอย่างอ่ะคือจริงๆเรากินแค่หนึ่งอย่างสองอย่างก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มมากอ่ะ อาหารดี กาแฟดีพนักงานดีคือดีทุกอย่างเลยอ่ะคือแบบถ้ามารอบหน้านะก็จะมาโรงแรมนี้อ่ะชอบอ่ะ เอ้าใครมา เอ้า
มาดูแต่งตัว
แม่ แม่มา
โอ้ดูยังกล้าเอาหน้าไปดูใกล้ๆสิลูกมาภูเก็ตรอบนี้คุ้มเลยโอ้โห เอา โซนด้านหลังนะคะจะเป็นสวนน้ำเด็กนะคะมีสระเด็ก มีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ นี่ของเล่นเต็มเลยค่ะมีสไลเดอร์แบบว่า size mini สำหรับเด็กแล้วก็ สำหรับเด็กโตด้วย เป็นสไลเดอร์สีเหลืองยาวลงมาเลย อันนี้จะเป็นสระผู้ใหญ่นะคะมีน้ำตกด้วย มีสระผู้ใหญ่มีสองสระ อันนี้สระลึกแล้วก็ยาวเลยค่ะ อารมณ์เป็น สระส่วนตัวหาดส่วนตัว โรงแรมส่วนตัว อากาก้าไปเล่นสไลเดอร์คุณแม่เร็ว
แป๊บนึง
มาเร็ว
มาว่าค่ะแม่มาว่าค่ะกับป้าค่ะ
มาเล่นสไลเดอร์เร็ว อย่าไปขึ้นสไลเดอร์อันใหญ่กันค่ะ เอาไปนำไปเลยครับ เขาให้เขาให้เด็กโตเล่นไหมลูก เขาให้พี่แพงเล่นไหม
หนึ่งถึงสอง สามสี่ขวบเล่นไม่ได้
อ๋อหนึ่งถึงสี่ขวบเล่นไม่ได้ห้าขวบขึ้นไปเล่นได้
แต่
อ่ะ ใครลงก่อน
อาก้า
อ่ะ
บอก้าจะส่งมาตั้งแต่เอง
อ่ะลงไป นั่งลงห้ามยืนก้า อ่าต่อไปตาเด็กโขงนะคะ
น้ำไหลตามน้ำหนักคนนะ
น้ำแรงมากครับทุกคน ผมยืนถึงแล้วครับ
เอาไป เล่นลูกบอลโยนข้ามกัน กาก้าตีเป็นหรือเปล่า วอลเลย์บอลในน้ำมีเปล่า นี่มันสูงยาวเลยนะคะ ที่แบบว่าสูงด้วยแล้วก็เป็นสไลเดอร์ยาวลงมาเลย ด้วย
ตอนนี้เราก็จะขึ้นสไลเดอร์คันที่สองที่เรานะครับ มันมีกำลังลงมากครับ มันอยู่ๆก็หยุดใช่ไหมครับคุณแม่ อยู่ๆก็หยุดใช่ไหมครับไปกันเลยครับ แม่คุณแม่ อะไรของคุณแม่ก็ยังไม่ทันได้ลงเลย
ต้องไหลลงมากาก้าถือเลยแล้วลงไป ไอ้ยามา เดี๋ยวไปนั่งตรงน้ำตกกัน ไปเราไปนั่งตรงน้ำตกสระผมหน่อย ไม่ถึงอ่ะปีนไม่ขึ้น อ้อมไปก่อนมันมีหินบังอยู่ น้ำแรงมาก
เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันตรงหัวกันนะครับไปกันเลย
ไปสระเล็กกันดีกว่า มีปลาหมึกตัวใหญ่ด้วยของเล่นเด็กเด็กจิ๋วเด็กเบบี กันกัน ไปเล่นสไลเดอร์กันไหมครับไปแล้ว อันไหนปลาหมึกปลาหมึกอยู่ไหนปลาหมึกอยู่ไหนครับพาไปหาปลาหมึกสีชมพูหน่อยแล้ว คานในน้ำไปเลย อันนี้ว่ายน้ำหรือคานน้ำลูก อันนี้ว่ายน้ำหรือคานในน้ำ อันนี้ปลาหมึกสีชมพู อันนี้สไลเดอร์สีเขียวจะเป็นของเด็กนะคะเป็นของเด็กเล็ก เป็นอุโมงค์เล็กๆแบบนี้ หนึ่งสองสาม ถ้าผู้ใหญ่เล่นแบบลงมาแล้วตูดมันก็กระแทกพื้นเลย อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น มีสไลเดอร์ มีที่ปีนผาดโผน ติดอยู่กับสระว่ายน้ำเลยค่ะ กันกันว่ายน้ำโชว์หน่อยครับ เอาว่ายน้ำเลย ไหนกันกันยืนให้ดูหน่อยครับว่าน้ำลึกไหม ยืนหน่อยครับ กันกันลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อยลูก น้ำลึกไหม อ่า น้ำหัวเข่าเด็กเองนะคะ นี่มีกังหันข้างบนด้วย หมุนหมุนแล้วก็มีน้ำไหลลงมา กันกันมา ว้าว อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาอะไรกระโดด ปลาสบะกระโดดในน้ำ ชอบโรงแรมนี้ไหมครับ
ชอบ ชอบแบบไปชอบแบบนะ
พรุ่งนี้กันกันไปโรงเรียนแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้แม่ปิดเธอ
เปิดเทอมแล้วลูก
ยังไม่เปิดเธอ บอกว่ามาไม่เปิดเธอ
เอากันกันเอาลูกบอลสีแล้ว วู้ เอามาเก็บใส่ตะกร้า เก็บใส่ตะกร้า โอ้โห ลูกบอลเต็มเลย อันนี้เป็น
น้ำหน่อยนะ
โอเค อันนี้เป็นของโรงแรมนะคะเขาให้เล่นฟรี เดินเข้าไปข้างในเลยลูก ทางไหนเข้าได้บ้าง เข้าทางไหนครับ เข้าทางข้างหลังเหรอ ข้างหลังไม่มีนะ ข้างหลังไม่มีน้ำพุใช่ไหม อ่ะขึ้นมาเลย อ่ะหนึ่งสองสามแชะอ่า ลิงชิงบอลเหรอ อ่ะช่วยกันเก็บลูกบอลแล้ว
กันกันหาลูกกันให้ครบนะ ภารกิจ กันกัน
อ่ะกำลังเก็บลูกบอลเร็ว
เดี๋ยวค่ะจะเอาตัวจะเป็น ไทยสองจ้าเอาไปหาเรา
สระเด็กจะปิดหกโมงเย็นนะคะ ส่วน สระผู้ใหญ่จะปิดประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ โรงแรมโอโซ่นะคะ ส่วนกลางจะใหญ่มาก ส่วนห้องก็ ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่า เล็กไปนิดนึงนะคะ สำหรับห้อง Family เหมือนเราเดิน เวลาเราเดินอ่ะ มันรู้สึกว่า มันเดินสวนกันก็จะเหมือนลำบากหน่อย แล้วก็พื้นที่เด็กเล่นก็จะ น้อยหน่อยอะค่ะในห้อง แต่สระว่ายน้ำแล้วก็ส่วนกลางอะไรเจ๋งมากค่ะชอบ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปสนาม เล็กนะครับแต่ว่าจะ ไม่ตื้นกว่าสนามตรงนี้นะคะไปเลย
อันนี้ของใครครับ อันนี้ของใครครับ
ตอนแรกมาอยู่ฝั่งนี้แล้วมีคนเอามา
อ๋ออันนี้ของโรงแรมลูกเล่นได้
นี่คือของ
หนึ่งสองสาม เล่นน้ำเหนื่อยเหรอครับ เหนื่อยไหมครับเล่นน้ำเหนื่อยไหมลูก หิว อร่อยไหมครับ อันนี้ไอศกรีมอะไรครับ
มัน มันนี่อ่ะ
โอ้โหนักรบมีบาดแผล และอันนี้อะไรเนี่ย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตหรือวานิลาครับ
คนดูมีน้ำตกตรงนั้นด้วย
กาก้าชอบไหมครับ
พรุ่งนี้กลับแล้ว
ทำยังไงจะได้มาอีกครับ
ได้ กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าแม่บ้านพาเพลิน
ที่โรงแรมนะคะก็จะมีประตูลับนะคะอยู่ด้านหลัง ติดกับ สระว่ายน้ำนะคะ เปิดไปทะลุไปเปิดทะลุไปทะเลได้นะคะ เปิดห้าโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชายหาดกันค่ะ อ้าวติดถนนนะ อ๋อมันต้องเดินทะลุไปทางนู้นเลยค่ะแล้วก็จะถึงชายหาด นะ โหเดินไปประมาณสองนาทีนะคะก็จะไปถึงชายหาด กลับดีกว่าค่ะมาคนเดียว ตอนแรกคิดว่าเปิดประตูมาก็ทะลุถึงชายหาดเลยไม่ใช่นะคะ คือต้องเดินไปประมาณสองนาทีนะคะแล้วก็จะถึงชายหาด แล้วก็ไปตักทรายเล่นน้ำได้เนาะ เรากลับไปเล่นน้ำกันใหม่ค่ะ เหมือนเป็นสารน้ำเกลือนะไม่ใช่คลอรีน เพราะป่ามันเค็ม ดูสักว่า โอ้แม่จะจับ ถ้าเป็น ปลาหมึก
อันนี้ไฟแดงนะ
มา อ่า อ่าข้าจะไปมุกแล้ว เงี้ยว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 มามึงมาแล้ว ว้าว ปลาหมึกมาจับเจ้ากินแล้วว้าว
ไฟแดงนะไฟ แดงนะไฟนี่คือไฟไห นะ ไฟไหม้นะ
มาแล้ว ข้าจะจับให้กิน ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แหละ
ป๊าป๊า เล่นได้ครับ
อัดวิดีโอเหรอครับ โอ้ เก็บเป็นที่ระลึกนะอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนเราปากกับการพอ
เหนือ